ระหว่างนี้ท่านใดมีคำถามเรียนเชิญครับ
ครับขอถามหน่อยนะครับ
จาก
มีมีจากอ่างทองนะครับ มีที่จอดรถป่ะครับ รถส่วนตัวไปอ่ะ
ได้เป็นพันคันครับ
อ่าอ่าครับผมครับผม
ครับผม
เพราะว่าเห็นพูดไม่ได้พูดเรื่องนี้กัน
โอเคครับผมนี่
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณครับมีคำถามไหมครับปิดไมค์ได้เลยครับ
ขอ
ขอขออนุญาตสอบถามครับ
ครับ
จากไหนครับ
อ่าหนองบัวลำพูครับผมโรงเรียนบ้านนาเริงครับ
โอเคครับเรียนเชิญครับ
อ่ากรณีที่ท่านผู้อำนวยการติดภารกิจสามารถให้คนอื่นไปแทนผู้อำนวยการได้ไหมครับ
เรียนเชิญอาจารย์บรรเจิดพรครับอาจารย์บรรเจิดพรยังอยู่ไหมครับ
อ่าต้องอันนี้คงต้องเป็นรายๆไปนะคะ ขอให้ติดต่อที่สพฐเลยค่ะ
ติดต่ออาจารย์บรรเจิดพรได้เลยครับ
ค่ะคำถามต่อไปได้เลยค่ะ
ไปครับ
ขออนุญาตสอบถามครับ
จากไหนครับ
จากไอ้หนองแซงวิทยาคม
ครับผม
สวปขอนแก่นเขตสองครับ
ครับผมเรียนเชิญครับ
ครับเราเดินทางตั้งแต่วันที่สามไปลงทะเบียนที่มมหาจุฬาใช่ไหมครับถามเพื่อความชัดเจนครับที่วังน้อยใช่ไหมครับ
ตอบไปแล้วครับถูกต้องครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ต่อไปครับ
อนุญาตสอบถามค่ะ
ไม่
ครับผมจากไหนครับ
จากโรงเรียน
อ่าจากชุมพลพลพิสัยค่ะจังหวัดหนองคาย
พิสัยก่อนนะครับฉัตรแก้วเทพวิทยาปิดไมค์ก่อนนะครับเรียนเชิญครับชุมพลพลพิสัยครับเรียนเชิญชุมพลพลชุมพลพลพิสัยครั้งหนึ่งครับ
อ่าขออนุญาตสอบถามค่ะคือได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับชัดเจนครับ
อ่าวันที่หกค่ะติดอบรมอ่าเลื่อนวิทยาฐานะคศสามอะค่ะต้องทำยังไงคะ
อาจารย์บรรเจิดพรเชิญครับอาจารย์บรรเจิดพร
อ่า
ครับ
ค่ะ เปิดแล้วนะคะ โดยหลักการขอพูดอีกครั้งว่าท่านยังเป็นว่าที่ของการได้รับได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่น สิบเอ็ด นะคะ เป็นว่าที่มันอยู่ในกระบวนการนะคะ ถ้าสมมุติท่านมีเหตุจำเป็นติดขัด เรื่องของการนับชั่วโมงเนี่ย นับให้ไม่ได้จริงๆนะคะ ในเรื่องของการอบรม แต่ส่วนถ้าเรื่องของการจะได้รับเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำหรือไม่เนี่ย คงต้องพิจารณาเป็นรายๆ คงจะไม่ต้องมาตอบกันต่อหน้าคนมากมายแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดต่ออาจารย์บรรเจิดพรหรือทีมงานโดยตรงนะครับอาจารย์จากโรงเรียนชุมพลพลพิสัยนะครับหลังไมค์ไปเลยนะครับโดยตรงครับมีคำถามอีกไหมครับ มีคำถามอื่นใดอีกไหมครับ ระหว่างที่อาจารย์บรรเจิดพรอยู่ตรงนี้ อาจารย์พระมหาวิชาญอยู่ตรงนี้ ทีมแอดมินอยู่ครบ มีคำถามให้ส่งขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเป็น
เอ่อครับ
เรียนเชิญครับ
ผมเกษมครับ
อ๋ออาจารย์ครับ อาจารย์ครับเรียนเชิญครับ
ครับครับผมเอ่อ ระบบตัวตัวระบบ ของ e-learning พรุ่งนี้จะเปิดกี่โมงเผื่อบางท่านอยากจะเข้าไปทดสอบไปอะไรต่างๆ
เรียนเชิญพี่อภิชาติครับ
ครับ ตั้งแต่เวลาแปดโมงเป็นต้นไปครับ
แล้วปิดในเวลากี่โมงครับ
ปิดเวลาเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบเก้าครับ
เที่ยงคืนหมายถึงคืนเข้าวันที่สามสิบ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณครับ
โอเคครับก็ เอ่อ มัน <coughs> ก็จะมี เรื่อง อ่าการไปทดสอบอ่าไปฝึกเข้านะครับก็อันนี้อันนี้แจ้งถึงผู้เข้าอบรม ไปฝึกเข้ากับ อ่า อันหนึ่งก็คือ คลิปเนี้ย คลิปของการประชุมวันนี้อาจจะตัดเป็นท่อนๆเป็นช่วงๆแล้วก็ไปโพสต์ โพสต์เป็น introduction ของของห้องเรียนเลยก็ได้นะก็จะดีนะครับ ตั้งแต่ท่านเจ้าคุณเปิดมาก็เป็นธรรมะส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ท่าน อาจารย์บรรเจิดพรแล้วก็อภิชาติเป็นสองสามท่อนเนี่ย ผมว่า เผื่อท่านผู้เข้าอบรมสงสัยประเด็นไหนก็จะได้ไปรีเพย์ดูนะครับ อันนี้ก็ คุยในฐานะทีมงานอันที่หนึ่งอันที่สองก็ แผนที่หนึ่งอันนี้ขอขอปรึกษาที่ประชุมแผนที่หนึ่ง ตัวเนื้อหาข้อมูลต่างๆของผมคงจะเสร็จคืนนี้นะ <laughs> ต้องกราบขออภัยเพราะว่าติดประกันแล้วก็ประกันของคณะแล้วก็ มีทั้งเรียนทั้งสอนครบเลย ก็ เสร็จคืนนี้ส่งให้แผนหนึ่งนี่พร้อมอาจจะพร้อมเรียนได้แต่จะเป็นเนื้อหาแต่ทีนี้ เนื่องจากผมเป็นออนไลน์ทั้งหมดตามแผนที่วางไว้ก็คือทั้งสามชั่วโมงก็เลยอยากจะ พูดคุยกับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้เข้าอบรมนะครับว่า สะดวกที่จะ เข้าเรียนออนไลน์ในวิชานี้ ของผมในพรุ่งนี้ไหม
เรียนซูมใช่ไหมครับ
เอา ใช่ใช่ครับเป็นซูมนี่แหละแบบแบบวันนี้แหละแต่ว่าก็คงจะเป็นค่ำอ่ะนะเพราะว่า พรุ่งนี้ผมก็ติดงานทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยมีสอบมีสอน
เวลากี่โมงครับอาจารย์ เวลาประมาณ
ยังไงนะครับ
กี่โมงถึง
ก็ ก็คงสักหกโมงครึ่งแล้วก็ให้มันได้ครบชั่วโมงก็ ถือว่าท่านได้เข้าเรียนได้สามชั่วโมงไปในตัวเลยดีไหมเพราะว่ามันเนื้อหามันค่อนข้างจะจะต้องอธิบายต่อหน้านะบางทีแม้ว่าจะเป็นออนไลน์ อ่าไม่ไม่ไม่มีเชิงปฏิบัติแต่ว่าบางทีเนื้อหาก็ ก็จะลึกอยู่นิดหนึ่ง ก็อันนี้อันนี้ สื่อสารถึงถึงท่านผู้เข้าอบรมนะครับว่าถ้าเห็นด้วยทางทีมงานก็จะเปิดให้ แล้วก็นัดเวลาเรียนกัน ดีไหมครับ
เอ่อขอสอบถามอย่างนี้ครับเห็นด้วยกดหนึ่งเห็นด้วยกดสองครับทุกท่านครับเรียนเชิญครับ ที่ช่องแชทเลยนะครับเห็นด้วยกดหนึ่งครับสะดวกกดหนึ่งไม่สะดวกกดสองครับ ทีมงานช่วยนับด้วยนะครับ
ก็จะเริ่มประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับแล้วก็นับต่อไปให้ได้สามชั่วโมงก็ถือว่า เราได้ครบตามหลักการเลยส่วนตัวเนื้อหาจะไปตอบ pre-test post-test ก็ก็ศึกษา อีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปตอบในระบบประมาณนี้ อันนี้ครับสื่อสารถึงท่านผู้เข้าอบรม
ครับอาจารย์เดี๋ยวตอนนี้กำลัง กำลังโหวตอยู่ครับ
อ๋อมีหนึ่ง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 สะดวกสองไม่สะดวกใช่ไหมว่าไง
ครับรู้สึกว่าจะเป็นสองครับอาจารย์ตอนนี้ สัดส่วนมากจะเป็นสองครับอาจารย์ครับ
สองนี่คือ
ไม่สะดวกครับ
ไม่สะดวกนะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอสรุปอีกที
ครับผมขอบคุณครับ
สรุป
มีคำถามอื่นใดอีกไหมครับเรียนเชิญครับ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้นะครับก็ แม้ว่าจะสะดวกหรือไม่สะดวกแต่ว่าผมผมจะเหมือนจะเข้า เหมือนจะเข้าไปทำเป็นสื่อมันเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นสื่อได้ในตัวอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือเพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดอบรม อ่าหกโมงครึ่ง
ออนไลน์ด้วย
นะครับ
ครับ
อ่าหกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ครับ
ใครสะดวกก็เข้ามาได้เลยก็ตามลิงก์ตามอันเดิมนี่แหละก่อนจะเดี๋ยวจะขอใช้ซูมตัวนี้
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็จะบันทึกบันทึกตัวนี้เป็นสื่อไปในตัวสำหรับท่านที่ไม่ได้เข้าสะดวกหรือจะไป
ก็ ให้ไปเปิด
replay หรือเปิดดูก็จะเป็นสื่อในตัว
โอ้
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ได้ ยินดีครับ
โอเคครับผม
ก็
ครับผม
ขอเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านทั้งที่กดหนึ่งและกดสองกดหนึ่งพรุ่งนี้สามารถเข้าเรียนได้เวลาหกโมงครึ่งหมายเลขห้องเดิมห้องนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษมจะเข้าสอนออนไลน์แบบ face to face ขออภัยครับเป็น webinar นะครับในช่วงเวลาหกโมงครึ่งโดยประมาณนะครับส่วนท่านที่กดสองอาจารย์ท่านจะนำคลิปนี้ไปโพสต์ในหน่วยการเรียนรู้ท่านก็ไปศึกษาเอาตามไปเอาศึกษาเอาใน e-learning นะครับ เช็คชื่อ
โอเคครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเข้าใจตรงกันครับ
เอ่อเช็คชื่อไหมเช็คครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ท่านไหนที่เข้าผ่านท่านไหนที่เข้าผ่านซูมก็ต้องทำแบบวันนี้ครับรายงานตัวในช่องแชทส่วนท่านไหนที่เข้าผ่าน e-learning ก็ไปเช็คก็ก็อันนั้นจะมีระบบเช็คอยู่แล้วครับ ใช่ครับสิบแปดสามศูนย์ครับเริ่มสิบแปดสามศูนย์ อาจารย์ประนม
สอบถามครับ
มามีอะไรไหมครับอนุญาตครับเปิดไมค์ได้เลยครับ
ขออนุญาตสอบถามครับ
ครับ
ผมจักรพงศ์พลชัยจากโนนสมบูรณ์วิทยา
เชิญครับ
เขตหนึ่งครับ
เชิญครับ
กรณีที่เราเข้าเรียนออนไลน์แล้วเกิดเรา post test เอ่อ post test ไม่ผ่านลักษณะนี้นะครับ เราจะมีการแก้แก้ไหมครับ หรือว่าต้องคือไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลยลักษณะนี้ครับ
อยู่อยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละวิชาแล้วกันนะครับอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ประจำวิชาจะเป็นผู้ดูแลในส่วนว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
ครับ
หรืออาจารย์บรรเจิดพรเห็นว่ายังไงครับเรียนเชิญครับ
คิดว่าไม่ไม่ใช่วิชาเรียนยากแบบที่จะต้องต้องไม่ผ่านเรียนคิดว่า เราตั้งใจจะอยากแลกเปลี่ยนคุยกันมากกว่าน่าจะผ่านทุกคนถ้าเข้าเรียนไม่ยากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
โดยส่วน
ค่ะ
ผ่านนะครับ มีคำถามอา
ครับขออนุญาต
จารย์
ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งครับ
สักครู่นะครับ มีคำถามจากอาจารย์ปิยนันท์โรงเรียนวัดบ้านม้าสพปอยเขตหนึ่งเรียนถามค่ะการลงเสียหกสามารถไปกลับได้ไหมอาจารย์บรรเจิดพรครับเรียนเชิญครับ
อ่าอาจารย์ไม่น่าจะไปกลับไหว ถ้าอาจารย์ไม่ใช่นักขับรถ เพราะว่า
อาจารย์
เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่แปดโมงนะคะแล้วเราก็จะเลิกประมาณ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม แต่เราไม่ได้นั่งเรียนแบบว่าซีเรียสนะคะเราอยากจะให้ได้มีโอกาสพบปะกันในเมื่อเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำด้วยกันเราเจอกันรู้จักกันแลกเปลี่ยนคุยกัน นะคะต่อให้อยู่อยุธยาดิฉันว่าอาจารย์เขาเหนื่อยเกินไปนะคะ นอนนอนกับวัดเถอะค่ะ
ชัดเจนครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ วันที่สามไปลงทะเบียนมีที่นอนครับผม เมื่อกี้อาจารย์ท่านไหนครับเรียนเชิญครับ
อาจารย์คะ
ผม
สำหรับคำถามอะไรที่ที่อยากจะถามซ้ำเมื่อกี้จดไม่ทันจริงๆตอนนี้เรายังเปิดโอกาสหน่อยเนาะเนาะคุณโน้ตเนาะ
อาจารย์ครับ
อ่าอ่าเมื่อจดไม่ทัน
ครับผมขออนุญาตครับ
ครับอาจารย์ประภัชชัยครับ
ครับผมขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับคือจะติดต่ออาจารย์บรรเจิดพรเนี่ยเป็นการส่วนตัวช่องทางไหนสะดวกสุดครับ
ดิฉันอยู่สำนักนวัตกรรมการจัดการศึกษาสพทค่ะ
ช่องทางเดี๋ยวเดี๋ยวทางเดี๋ยวทางสำนักเดี๋ยวทางทีมแอดมินจะส่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทีมงานเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แชทไลน์นะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ถ้าเอาอย่างนี้นะครับ
แต่อาจารย์อาจารย์อย่าถามคำถามยากนะ
<laughs> เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างเช่น ไม่สามารถเข้าร่วมอบรมได้ อันนี้ถึงอาจารย์มาเจิดพรท่านเดียวครับ ส่วนถ้าเป็นคำถามเล็กน้อยมีที่หลับที่นอนให้ฉันกินอยู่อะไรยังไงโทรถามทีมแอดมินได้ทั้งหมดครับยกเว้นอาจารย์มาเจิดพรครับไม่ต้องถึงครับเรื่องนี้
ไม่ คือ คือพอดีว่าท่านผู้อำนวยการท่านไอไปอบรมเป็นรองผอเขตนะครับก็เลย
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องถึงอาจารย์มาเจิดพรท่านเดียวครับ
ครับ ครับผม
ไม่ต้องถามทีมแอดมินเล็กๆครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
มีคำถามอีกไหมครับ เรียนเชิญครับ เรียนถามอาหารเรื่องอาหารผมนับถือศาสนาอิสลาม <laughs> เอ่อ
จะจะจะเป็นยังไงจะปรึกษาว่า
จะปรึกษายังไงครับ ไม่ก็คือจะเป็นอาหารฮาลาลใช่ไหมครับ
อ่าคือผมอยากทราบว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นหมูทุกทุกมื้อไหมครับ
โอ้โห อาจารย์ประเสริฐพรครับช่วยนิดนึงครับ
อันนี้เอ่อ เราเราก็ไม่แน่ใจเนาะทีนี้ถ้าอาจารย์เป็นอิสลามวันวันที่ สี่กับวันที่ห้าเนี่ยเขามีขายไหมคะโน้ต
เอ่อมีเอาอย่างนี้แล้วกันครับ เอาเป็นว่าอาหารสองสามอย่างก็คงจะมีสักอย่างที่ทานได้ครับ
อืม
อ่าโอเคครับครับผมสามารถทานผมสามารถทานร่วมโต๊ะกับผู้อื่นได้ครับแต่ว่า
ครับผม
อ้าว
เออแต่ว่าทานหมูไม่ได้
ครับผมเข้าใจ
โอเค
ครับผม
ทานข้าวเนาะ
อาจารย์ หมูไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
น้ำมันหมู
ไอ้ไม่ได้สิ
อ๋อ น้ำมันหมูไม่ได้ครับ
โอเค ไม่เพราะ เราเราจะได้สติ๊กด้วยหน่อยว่าโอเคว่าให้ระมัดระวังนิดหนึ่งครับ
เป็นน้ำมันพืชเนาะทานข้าวด้วยกันได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
ยังไงเราก็ยินดีต้อนรับอาจารย์นะ
ครับยินดีต้อนรับ
ครับขอบคุณมากครับ
ปัญหาอาจารย์ครับ มีคำถามไหนอีกไหมครับเรียนเชิญครับ
อาจารย์อย่าลืมเอาแก้วน้ำกระบอกน้ำมาเองกันนะคะ
อาจารย์มีคำถามอื่นใดไหมครับ จากส่วนชุดขาว ชุดขาวต้องเตรียมใช่ครับทั้งเสื้อและกางเกงครับ ถูกต้องครับ ต้องเตรียมทั้งชุด ชุดขาวทั้งชุด ยกเว้นชั้นในนะครับ ตามสบายครับ ขออนุญาตถามค่าการลง e-learning สามารถเข้าเรียนหลายวิชาได้ตามสะดวกครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์สามารถเข้าเรียนครบวันเดียวได้ทั้งทุกวิชาก็ไม่มีปัญหาครับ อาจารย์จะเรียนแบบ non stop แบบดูซีรีส์เกาหลีก็ไม่มีปัญหาครับ
ถูกต้อง
<laughs> เรียนถามครับแต่เย็นอาจารย์ครับคำถามพิมพ์มาเยอะมากตอนนี้ กรณีผมและคณะได้จองตั๋วเครื่องบินเข้าลงวันที่สี่ไม่สามารถเดินทางมาในวันที่สามได้จะมีปัญหาไหมครับอาจารย์ประเสริฐพรครับ ท่านจอง
ก็มาถึงกี่โมงคะ
เดี๋ยวนะ วันที่สี่กี่โมงครับอาจารย์เดี๋ยวช่วยเปิดไมค์ตอบเลยครับอาจารย์ประทีป
ครับพอดีผมผมจองตั๋วเครื่องบินไว้ล่วงล่วงหน้าเพราะว่ากำหนดการออกมาก่อนหน้านี้ว่า face to face วันที่สี่
โอเคโอเค
ก็เลย
มาถึงกี่โมง
สามสิบ
ครับ
มามาถึงสิบโมงครับประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าครับ
โอ้
อ๋อ
เพราะเพราะว่า
อ๋อ
ดูกำหนดการแล้วก็เลยจองล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะตัวมันเต็มเลยว่า อย่างนี้ครับท่านครับ
อ๋อ
แต่มันจะพอ
อาจารย์คะ
ผม
อาจารย์อาจจะต้องเรียนซ่อมในในตอนมา face to face กี่คนคะ
ผมจองไว้กับทางโรงเรียนสองคนครับ
อ๋อ
อ๋อสองคนโอเคก็ลงที่ดอนเมืองนะคะ
ครับผม ครับผมตรงที่ดอนเมืองครับเพราะว่าจองจอง
ค่ะบอกบอกบอกเขาจอดที่มจรลงมจรเลยค่ะอาจารย์ จะได้เร็ว
ครับครับ
อาจารย์จะได้ยิ้มกันบ้างเห็นไหมเราเห็นหลายคนยิ้ม
ต่อไป เรียนถามค่ะที่นอนที่นอนมีอุปกรณ์มีครับผมมีหมอนมีที่นอนให้ครับผมมี ผ้าห่มแต่ว่าถ้าจะให้ดีผ้าห่มถ้าท่านใดกลัวหนาวหรือกลัวยุงก็เตรียมมาเพิ่มก็ดีครับ นะครับ
แล้วก็ผ้าเช็ดตัวผ้าถุงเหมือนไปอยู่วัดนะคะต้องถือมาเองนะคะ
คิดว่าไปปฏิบัติธรรมที่วัดครับเราวัดบ้าน
ขัน อ่าขันน้ำสบู่อะไรพวกนี้เนาะเหมือนไปปฏิบัติธรรมมาเอาแบบนั้นกันละกัน
ครับผม เอ่อเรียนถามค่ะที่นอนจะถามว่าที่นอนที่ไหนใช่ไหมครับตอนนี้เรายังให้คำตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์มาวันที่สามเราจะแจ้งให้ทราบ นะครับ ผู้รับการอบรมโรงเรียนละสองท่านเป็นผอ.และผู้ครูครูผู้รับผิดชอบโครงการทั้งสองท่านถูกต้องครับผมทั้งสองท่านจะต้องหนึ่งก็คือต้องเป็นผอ.และสองเป็นครูผู้รับผิดชอบนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ผู้หญิงใส่กางเกงได้ไหมคะหมายถึงชุดขาวได้ครับผมไม่มีปัญหาครับสะดวกเลยครับ เรียนถามค่ะที่นอนเป็นแบบไหนอ๋อท้องอาจารย์ท้องเจ็ดเดือนกว่าที่นอนจะเป็นที่นอนแบบ เอ่อที่นอนของพระอะครับไม่ใช่ฟูก
นอนแบบปฏิบัติธรรมอะค่ะ
เป็นที่นอน
นอนที่นอนไม่หนา
เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ฟูกหนานะครับอาจารย์ต้องเรียน
อ่า
รายงานตัวก่อนเจ็ดโมงวันที่สี่ได้ไหมครับ ได้ครับ ได้ครับ
ถ้าก่อนเจ็ดโมงจริงเนาะ
หนองบัวลำพูครับอาจารย์น่าจะได้นะครับอาจารย์
ได้ค่ะถ้าถ้าสมมุติว่าท่านจำเป็นต้องมาวันที่สี่จริงนะคะขอเป็นรายงานตัวก่อนเจ็ดโมงครึ่งเลทให้ได้แค่เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าท่านจะต้องเอาของไปไว้
ครับผม
แล้วเพื่อนก็จะเลือกที่นอนไปแล้วนะคะใครที่มาตอนเช้าเพื่อนเลือกไว้ให้เลยนะคะคือเหลือเพื่อนเลือกอะนะเราก็ต้องนอนตรงนั้นมุมนั้นนะคะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องเดินไปอาคารมวก.เพราะฉะนั้นขอว่าถ้าใครมาตอนเช้าวันที่สี่ต้องไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
อ๋อมีคำถาม อาจารย์ท่านเอ่อเรียนถามครับท่านผอ.มีปัญหาเรื่องสุขภาพวันศุกร์ที่สี่ต้องไปฟอกไตตามนัดท่านจึงมอบหัวหน้ากลุ่มสาระไปแทนแบบนี้ขอความกรุณาได้ไหมครับ เป็นปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาเรื่องชีวิตครับไม่มีปัญหาครับคงไม่มีปัญหานะอาจารย์เจพรครับต้องไปฟอก
อันนี้ แต่ต้องโทรคุยเป็นรายๆนะคะ
โอเคครับอันนี้ให้แจ้ง
แต่แต่แต่ดิฉันจะไม่ยอมทุกรายนะ ไม่อยากโทรมาหนึ่งร้อยห้าสิบโรงเรียนนะคะ
เป็นรายกรณีไปครับโทรหาอาจารย์บรรเจิดพรนะครับ มีคำถามอีกไหมครับเปิดไมค์ได้พิมพ์มาได้ครับผม
เราจะเปิดให้ถามอีกสักถ้าไม่มีคำถามเราก็จะปิดดีไหม
ใช่ครับจะปิดแล้วไปกลับไม่นอนค้างได้ใช่ไหม อยุธยาครับอาจารย์ครับ
ต่อไปแล้วค่ะ
ท่าน อาจารย์ ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมครับอาจารย์บรรเจิดพรอยากให้นอนค้างที่มจรทั้งหมดครับ
ลองมาอยู่ด้วยกันเนาะไม่ลำบากหรอกค่ะอาจารย์แล้วก็ไม่ได้ให้นอนเป็นแบบเจ็ดเดือน <laughs> สองคืนเองค่ะ
วิทยาฐานะตอบมา
อาจารย์ครับอบรมยี่สิบชั่วโมงนับทำวิทยาฐานะได้ไหมครับ
อ่านี่จับได้เลยแปลว่าไม่ฟัง นับชั่วโมงได้นะคะ ถ้าครบตามเกณฑ์ทำข้อสอบ pre-test post-test นะคะส่งงานครบ อาจารย์จะได้วุฒิบัตรกลับไปตามรหัสนี้ตามเลขประจำตัวนี้ นับชั่วโมงขอเลื่อนวิทยาฐานะเอาไปประกอบการขอเลื่อนวิทยาฐานะได้เลยค่ะ
แสดงความยินดีล่วงหน้าครับ มีไหมครับคำถาม หมดหรือยังครับ ต้องทำข้อสอบและส่งผลงานทั้งครูและผอ.ใช่ไหมครับ
ท่าทางจะหมด
รายคน
รายบุคคลเลยครับทุกท่านครับเข้าเรียน e-learning ก็รายบุคคลนะครับไม่ใช่โรงเรียนหนึ่งหนึ่งโรงเรียนหนึ่งท่านไม่ใช่นะครับต้องทั้งผอ.และผู้ครูผู้รับผิดชอบครับ มีคำถามไหมครับ
ท่าทางจะไม่มีคำถามแล้วเพราะว่าเราพูดได้ชัดเจนมาก
วันรับโล่ผอ.มีงานด่วนให้คนรับแทนได้ไหมครับ
วันรับโล่จริงๆแล้วเป็นวันสำคัญที่ท่านจะได้ท่านเห็นเวทีของมวก.แล้วท่านจะบอกโอ้โหนี่มันยิ่งใหญ่มากเป็นเวทีขนาดใหญ่สวยถ่ายรูปทีไรสวยทุกที เพราะฉะนั้นคนที่มารับเนี่ยมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่อยู่รับก็
สุดแต่จะพิจารณาครับ
เนาะ
วันรับโล่มีปัญหา
แล้ว แล้วครูในโรงเรียนเนี่ยถ้าอยู่ใกล้เนี่ยโอ้มามากันได้เลยค่ะมาถ่ายรูปร่วมกัน
ครับผมมีที่จอดรถเยอะครับเรียนเชิญครับ
เยอะเป็นพันๆเลย
<laughs> มีคำถามอีกไหมครับอาจารย์ครับมีท่านใดมีคำถามอีกไหมครับเรียนเชิญครับ
สวมมงกุฎแล้ว
เรียนถามค่ะเนื่องจากครูรับผิดชอบโครงการวิถีพุทธเป็นครูอัตราจ้างจะสอบ ติดสอบครูกทมวันที่ห้าหกกันยาหกสามค่ะ
แล้วทำยังไงแล้วมาทำไม
ก็คือมาไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์จรัสศรีเปิดไมค์คุยกับผมนิดนึงครับ อาจารย์จรัสศรีครับเปิดไมค์ให้ผมนิดนึงครับ
ค่ะไปไม่ได้ค่ะ
คือท่านมาไม่ได้เป็นครูตาจ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
แล้วให้ท่านอื่นมาแทนเลยใช่ไหมครับหรือว่ามาวันที่สี่วันเดียวแล้วห้าหกมาไม่ได้
อ่าไปไม่ได้ค่ะ
ไปไม่ได้เลยอาจารย์ครับอาจารย์พรครับไม่ใช่ครูที่รับผิดชอบโรงเรียนวิถีพุทธมาได้ไหมครับ
ค่ะ
เปลี่ยนคนเลยค่ะ
เปลี่ยนคนเลยค่ะอนุมัติค่ะ เป็น
แต่ว่า
ที่
นี่คือหมายถึงว่าให้อีกคนมาเรียนหรือว่าหนูยังเรียนวิยังเรียนแบบนี้ได้คะ
คือหนูสอบหนูสอบสังกัดกทมใช่ไหมคะหนูคือจริงๆมันได้ทั้งความรู้และได้ทั้งวุฒิบัตรถ้าหนูเรียนและหนูหนูสามารถผ่านได้หนูก็ได้วุฒิบัตรไปด้วยได้ความรู้ไปด้วยแต่
ยังเรียน
วันที่สี่วันเดียวเนี่ยอีกวันที่ห้าเนี่ยไม่พอถ้าถ้าขาดเรียนวันที่ห้าเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตตัดสินเลยครับเปลี่ยนคนเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยนผู้ที่จะเข้าเรียน e-learning ด้วยเลยครับเพราะว่าผู้ที่เข้าเรียนจะได้เอาชั่วโมงไปนับทำวิทยาฐานะครับ
ค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใน
แจ้งแอด
อ่าเวลา
มินเลยครับแจ้งแอดมินของกลุ่ม โรงเรียนวิถีพุทธเลยครับแจ้งแอดมินเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เซตตั้งนานส่งไม่ได้ <laughs> คงไม่เกี่ยวนะฮะ จะมีหนังสือราชการแจ้งมาโรงเรียนโรงเรียนอีกไหมเกี่ยวกับการอบรมสี่ห้าหก มีนะครับมี
มีค่ะจากสพฐค่ะ
จากสพทออกเองนะครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องค่าพาหนะเนี่ยอาจจะต้องรบกวนให้เบิกค่าใช้จ่ายจากโรงเรียนนะคะ
ใส่กางเกงสีขาวได้ครับอันนี้ตอบไปรอบนึงแล้วนะครับ ในช่วงระหว่างการอบรมผู้หญิงสามารถใส่กางเกงสีขาวได้เพราะเป็นคิดซะว่าเป็นชุดปฏิบัติธรรมนะครับทุกท่านครับ คิดซะว่าเป็นชุดปฏิบัติธรรม
แล้วกางเกงเนี่ยสะดวกกว่าด้วยค่ะ
ใช่ครับ <laughs> เหมือนมาปฏิบัติธรรมเลยนะครับเป็นชุดปฏิบัติธรรมครับ มีคำถามอีกไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าไม่มี
นับถอยหลัง
แล้วถอยหลังเนาะแล้วเราก็พบกันใน e-learning
มนต์นำไหว้พระสวดมนต์ปิดการประชุม
บอกเขาหน่อยว่าเดี๋ยวรายละเอียดข้อมูลต่างๆจะแจ้งส่งไปทางไลน์และอีเมล ไป
โอเค ก็เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะครับจะถูกส่งไปพร้อมกับ จดหมายเชิญอย่างเป็นทางการด้วยถูกส่งผ่านกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ ถูกส่งไปในอีกหลายๆทางที่สามารถกับสื่อสารทุกท่านได้นะครับ
มีอะไรไหม
ครูรับผิดชอบเข้าอบรมสองท่านได้ไหมเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หนึ่งโรงเรียนเข้าได้แค่ผอ.กับครูหนึ่งท่านนะครับ ชัดเจนนะครับแค่ผอ.กับครูหนึ่งท่านเท่านั้นครับ
ยกเว้นวันที่หกเนาะ
ฮะ
ไม่ชัดไม่
ส่วน e-learning ส่วน สี่ ห้า ที่มันเป็นวันอบรม ได้เฉพาะผอ.หนึ่งท่านและครูผู้รับผิดชอบหนึ่งท่านเท่านั้นครับผม
ถือการบ้านมาส่งด้วยนะคะ แล้วก็สมุดที่ใช้จดวันนี้ก็เอามาเลยนะคะ
มีคำถามอีกไหมครับ
นี่ขึ้นเนี่ยดาวน์โหลดเนี่ย ขึ้นครับ ขึ้น บอก
ไลน์กลุ่มครับพี่ให้สแกนดาวน์โหลดแล้วก็สแกนเข้ามา
ให้ทุกคนดาวดาวน์โหลดตัวนี้แล้วสแกนเข้าไลน์กลุ่มด้วย
อ่านี่มีคนถามว่าไลน์กลุ่มทำอย่างไรคะ
สแกน
ทุกท่านเห็น เห็นเห็นไฟล์ภาพที่ส่งไปไหมครับกดดาวน์โหลดเลยครับตรงนี้เป็น คิว อาร์ code ไลน์กลุ่มครับ สามารถเข้าได้เลยครับ ตอนนี้ ส่งจากพระมหากฤษดาสำนักงานพระสอนนะครับเป็นไฟล์รูปนะครับไฟล์ เจ พี จี กดคำว่าดาวน์โหลดแล้ว สแกน คิว อาร์ code เข้ากลุ่มไลน์ได้เลยครับ
ได้ได้
ตามอง
ให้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 ส่งทุกคนนะ
พี่ตาเห็น พี่ตาเห็นนะ
มันเป็นเหมือนโทรศัพท์
iPhone จะไม่เห็น
มันจะไม่ได้ต้องใช้เครื่อง
ให้ให้ทำเป็นลิงก์ท่านกฤษดาทำเป็นลิงก์ก็ได้ครับทำเป็นลิงก์ส่งไปจะได้กดเข้าสะดวกครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวส่งลิงก์เข้าในช่องแชท Zoom นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ทำเป็นลิงก์ดีกว่า
ส่งเป็นลิงก์
ค่ะ ถ้างั้นเราก็ พอสมควรแก่เวลานะคะ
เข้ามาตั้งแต่สิบเจ็ดเพิ่งส่งแชทได้ไม่ทราบอาจารย์ส่งรายชื่อหรือยังครับอาจารย์วชิรวิทย์ครับรายงานตัวว่าเข้าประชุมหรือยังครับ ถ้ายังยังไงรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาจารย์สกุณานอนเรียนไปแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
บอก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 ครูนี่นะ
นี่นะครับลิงก์
ตอนนี้ลิงก์ส่งหรือยังเอ่ย
กดนี้
อ๋อโอเคครับอาจารย์ครับตอนนี้ลิงก์ส่งไปแล้วนะครับ
ครับอีกเอ่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ <coughs> ที่ วิชาแผนหนึ่งของผมที่แจ้งไว้ก็จะ เอ่อแจ้งกำหนดการในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับจะได้ฝากทีมงานเข้าไปในกลุ่มว่าจะเริ่มกี่โมงก็ก็ตามเดิมแหละเพียงแต่ว่าอาจจะเตือนอีกทีหนึ่งนะครับก็ใครสะดวกก็เข้ามาแล้วก็ จะเป็นบันทึก วิดีโอไว้ไว้เป็นสื่อแล้วก็โพสต์ให้ท่านที่ไม่สะดวกเข้าอีกทีหนึ่งก็ตามที่คุยกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับ ถ้าไม่มีคำถามอื่นใดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ในฐานะผู้ดำเนินรายการต้องอ๋อมีอีเมลอีกนิดนึงขออนุญาตค่ะสามารถติดต่อแอดมินเพื่อขอเปลี่ยนตัวผู้สอบโครงการได้อย่างไรกลุ่มไลน์เลยครับ
ไลน์นั่นแหละ
เข้ากลุ่มไลน์ไปเลยครับ ถ้าหลังจากนี้ไปมีคำถามอะไรนะครับที่ไม่ซ้ำพยายามอย่าถามซ้ำกับวันนี้นะครับ ที่ไม่ซ้ำกับวันนี้นะครับสามารถเราก็ไม่เป็นคำถามที่หนักหนาสาหัสอย่างเช่นผอ.ไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ส่งเข้ากลุ่มไลน์ได้เลยแต่ถ้า เป็นคำถามที่จำเป็นต้องอาศัยการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับการจะได้รับโล่ไม่ได้รับโล่อาจารย์บรรเจิดพรท่านเดียวเลยครับ คณะกรรมการทุกท่านมอบฉันทานุมัติให้อาจารย์บรรเจิดพรไปแล้วครับ
แต่มันจะมาเป็นจุ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับในนาม ผู้ดำเนินรายการวันนี้ต้องกราบขออภัย อาจารย์แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับอาจจะมีวาจากิริยามารยาทใดที่ไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยด้วยเรียนเชิญอาจารย์บรรเจิดพรได้ปิดประชุมครับ เรียนเชิญอาจารย์ปิดการประชุมเลยครับ
อ๋อค่ะก็จะบอกว่ายินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีที่ท่านอาจารย์ได้เกือบจะได้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำแล้วก็ ยินดียิ่งที่อาจารย์จะช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อยู่กับเด็กและเยาวชนของประเทศไทยต่อไปนะคะเรามาช่วยกันค่ะเราทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนด้วยกัน วันนี้ การประชุมออนไลน์ก็คงได้รับข้อมูลที่ดี มากนะคะในหลายๆด้านถ้ามีข้อสงสัย ก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะสวัสดีกับกับนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เกษมขอบคุณน้องๆทีมงานของสำนักงานพ่อสอนทุกคนที่เตรียมงานกันอย่างดีเหนื่อยยากกันกับการทำงานวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
นมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เอาเบอร์จำเดียว
สวัสดีค่ะ